จอมไพรนางพญา ประพันธ์โดยอาจารย์สิงขรวงศ์จิตติมา บทที่ 13 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ถ้ำแก้วเป็นถ้ำที่อยู่ในหลืบดอยลี้ลับยากที่ใครจะค้นพบได้ปากถ้ำซ่อนอยู่ที่หน้าผาสูงต้องปีนป่ายขึ้นไปจึงจะเข้าได้ปรากฏว่าภายในถ้ำสะอาดสะอ้านไม่มีขี้ค้างคาวให้เหม็นจนจะอ้วกเช่นถ้ำร้างอื่นๆภายในถ้ำเป็นหินชนิดหนึ่งซึ่งขาวใสเหมือนแก้วภายในถ้ำแห่งนี้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกหายใจคล่องไม่เย็นเยียบเหนียวตัวจนเกินไปเช่นถ้ำอื่นๆแสงแดดได้ส่องลอดลงมาจากหลืบผาปล่อยให้อากาศข้างบนทำให้เห็นความเป็นไปในถ้ำได้พอสมควร ที่แท้สักรัตหรืออดีตราชบุตรแห่งเมืองเขมรัฐมาแผ้วถางและปัดกวาดทุกวันเพื่อรอใครสักคนหนึ่งหรือหลายๆคนมาเป็นศิษย์30 ปีที่รอคอยไม่นึกว่าจะมีมาจนได้สำหรับคนที่เกิดวันเพ็ญพุธทว่ากลับเป็นหญิงแต่ก็ฝึกได้เพราะถ้าเป็นหญิงวิชาอาคมนี้จะถูกเรียกว่านางพญาแมวป่าแทนชื่อพญาเสือโคร่งเหมือนสวรรค์แกล้งอยู่บ้างต้องมีผู้คนล้มตายหลายคนกว่าที่คอมจะทำความเข้าใจกับคนกลุ่มนี้ได้และคมคายได้รับอนุญาตจากผู้เป็นพ่อให้ฝึกวิชานี้ด้วยความเต็มใจ แต่ก็เป็นแรงผลักดันให้สาวเจ้าฝึกสำเร็จให้จงได้ไม่เช่นนั้นไม่มีชีวิตรอด คมคายนั้นเล่าก็ตั้งสมาธิแน่วแน่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วโดยคอมแอบฝึกวิชาอาคมเบื้องต้นให้พอมาฝึกจริงจังเข้าอีสาวบ้านป่าก็ไปโลดทันที คอมหรือราชบุตรสักรัตตั้งใจถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับคมคายอย่างประณีตบรรจงเช่นที่เคยได้รับการถ่ายทอดจากสักกตะผู้เป็นอาจารย์เมื่อครั้ง30กว่าปีก่อนซึ่งมันก็แปลกประหลาดอยู่บ้างที่ผู้หญิงมีวิชาอาคมปกติจะมีเพียงชายอก3 ศอกเท่านั้นคอมเบาใจและสบายใจที่คมคายฝึกวิชานางพญาแมวป่าได้รุดหน้าเกินคาดแค่บ่ายคล้อยๆก็เนื้อตัวสั่นงักๆแดงคล้ำไปทั้งตัวแล้วพอตกค่ำก็กระโจนงับเนื้อที่ห้อยสูง2 เมตรได้แล้วแต่เป็นเพียงครั้งเดียวในวันนี้ผู้เป็นอาจารย์สั่งหยุดเสียเกรงจะเหนื่อยจนเกินไป พรานขม ภูสิทธิ์ วงตะวัน ทัศนัย และนาตาลี อารักขาเงียบๆอยู่ปากถ้ำ พานเกิดคมคายมันฝึกสำเร็จมีกลายว่าลูกสาวมีวิชาอาคมกล้าประกบพ่อไปเสียหรือ วงตะวันปรารภขึ้น ข้าก็ดีใจนะสิมูที่ลูกข้าเป็นผู้มีวิชาอาคมแต่ก็อย่างว่าแหละนะเกิดมาก็ไม่เคยได้ยินว่ามีผู้หญิงมีวิชาอาคมข้ายังนึกอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงวะ พานสามศพถอนใจนิดหนึ่ง กูให้คมคายตั้งตัวเป็นเจ้าแม่เสียเลยสิครับพานจากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาปราบคนพาล วงตะวันเสนอทีเล่นทีจริงแทนที่พรานขมจะเอ่ยอะไรออกมากลับนิ่งงันไปเสียวงตะวันจึงหันไปแย่เจ้านายตัวเอง ผู้กองเกิดคมคายสำเร็จวิชาอาคมที่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ก็ใครว่าล้อเล่นละหมู่วง ผมกลัวว่าผู้กองจะไม่อยู่นะสิยิ่งทาคมคายตั้งตัวเป็นเจ้าแม่แล้วเหรอก็อะไรอะไรก็ต้านทานไม่ไหว ภูสิทธิ์นิ่งงันไปอีกคนอย่างใช้ความคิดหนักแม้จะเป็นการพูดแบบทีเล่นทีจริงแต่ก็น่าคิดไม่น้อยเลยและอาจเป็นไปได้ด้วย สิบตำรวจเอกวงตะวันจึงหันไปทางแหม่มสาวสวย คุณนาตกลงค่าหัวไอเฉียบกับประชาแหม่มต้องจ่ายนะครับ โอเคฉันจ่ายให้คนละ 20,000 เหรียญยังไงบอกผู้กองภูสิทธิ์ไปแล้ว 20,000 เหรียญเป็นเงินไทยก็ วงตะวันได้คำนวณ 500,000 กว่าทัศนัยรีบบอกเสียก่อน คุยยังชั่วตายทั้งทีได้ 500,000 กว่าครอบครัวจะได้ไม่เดือดร้อนแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรตายวงตะวันถอนใจหนักหน่วงตอนท้ายสีหน้าเศร้าสลดขึ้นมาอาการสนุกสนานที่เล่นเป็นนิดค่อยๆเหือดหายไป แล้วหลังพิงโขดหินนิ่งงันเช่นทุกคนซึ่งไม่มีใครพูดจาอะไรกลายเป็นเจ้าความคิดไปกันหมด กระทั่งค่ำคอมออกมาจากในถ้ำทุกคนจึงไหวตัว ไอ้คอมเฮ้ยท่านสักรัตว่ายังไงนางคมลูกข้ามันไหวไหม คมคายสำเร็จวิชาอาคมนางพญาแมวป่าได้ขั้นที่หนึ่งแล้วกระโดดได้ครั้งหนึ่งข้าจะสั่งให้พักผ่อนเสียเพราะกลัวจะหักโหมจนเกินไป ไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันต่อ ทำไมไวขนาดนี้คนรุ่นก่อนเขาฝึกกันเป็นเดือนเป็นปีไม่ใช่หรือครับท่าน วงตะวันถามเสียงรัวเร็วปรือ คมคายคงจะตั้งใจมาก ทุกคนว่าเป็นเสียงเดียวกันหมด ใช่ทั้งตั้งใจทั้งมีบารมีพอคมคายเกิดวันเพ็ญพุธจึงฝึกได้เร็วผิดมนุษย์ไง สักรัตบอกฉะฉานสีหน้าทุกคนดูดีขึ้นหลายคนแอบถอนใจอย่างโล่งอกโดยเฉพาะร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์นั้นได้เอ่ยเบาๆออกมา คนที่แก่นซนถ้านำมาฝึกวิชาอาคมก็ดีไปอย่างจะกลายเป็นคนที่สงบเสงี่ยมใครครวญอะไรก่อนทำมาพวกเรากินกันก่อนเถอะ วงตะวันตัดบทในที่สุด อาหารค่ำผ่านไปซึ่งก็ไม่พ้นกล้วยป่าสุกหอมหวานแม้จะมีเมล็ดมากไปหน่อยก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรตกถึงท้องเสียเลยและน้ำผึ้งเจ้าเก่าซึ่งสักกรัตกับพรานขมได้ช่วยกันหามานั่นหมายถึงว่าได้อิ่มท้องกันไปอีกหนึ่งมื้อ แม่มนาตาลีนั้นไม่ชอบกล้วยสดพรานขมและพลตำรวจทัศนัยได้ช่วยกันปิ้งกล้วยจนหอมน่ากินแม่มสาวสวยจึงกินอย่างอร็ดอร่อยและสนิทปากตามด้วยน้ำผึ้ง 2-3 อึกใหญ่ดูสดชื่นขึ้น ทว่าคมคายนั้นถูกสักรัตจัดให้อยู่แต่ในห้องหับเฉพาะข้างในหลังจากที่ฝึกวิชาอาคมอีสาวบ้านป่าก็นอนหลับพักผ่อนทันทีซึ่งอาหารการกินนั้นสักรัตจัดให้เฉพาะที่แล้วพอเตรียมการทุกอย่างไว้ดิบดีสาเหตุที่ไม่ให้คมคายมาอยู่กับทุกคนก็เพราะว่าจะได้มีสมาธิในการทบทวนบทคาถาอาคมไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครโดยเฉพาะกับภูสิทธิ์ พรานขมภูสิทธิ์วงตะวันทัศนัยนาตาลีและชายหลังค่อมหรืออดีตราชบุตรสักรัตได้หันหน้าปรึกษากันอีกครั้งหลังจากอิ่มหนำดีแล้ว คืนนี้พวกเจ้าจงระวังให้ดีข้าเชื่อแน่ว่าบริวารของไอศูนย์จะต้องเข้าโจมตีเราอย่างแน่นอนข้าสดับดูแล้วแต่มันจะมาในรูปไหนสิงสัตว์ป่าอะไรมาทำร้ายพวกเราเท่านั้น สักรัตเก่าเตือนทุกคนด้วยสุมเสียงที่เครียดจัดต่างก็ผวาตาเหลือกกันอีกครั้งเพราะอเมริกันสาวต่อชดทั้งสามกับพรานป่าเจออาถรรพ์ร้ายมาจนอ่วมอรไทยแล้วล้มตายไปถึง3ชีวิตเพราะสู้มันไม่ได้แม้จะมีปืนที่สำคัญมองไม่เห็นตัวว่าอยู่ตรงจุดไหนแต่สามารถปลิดชีพทุกคนได้ในวินาทีบางครั้งเป็นลมพายุฝุ่นหมุนพัดพาเอาคนหายขึ้นไปบนอากาศบางครั้งเป็นสัตว์ร้ายแสนจะประหลาดอยู่ใต้น้ำฉุดกระชากลงไปในน้ำเช่นที่คมคายเคยโดนและบางครั้งสิงสัตว์ป่าเข้ามาทำร้ายมนุษย์จนแหลกลานเช่นช้างเป็นต้น ช้างไม่น่าจะขึ้นมาซอกหินผานี่ได้ใช่ไหมท่านศักรัตน์ สิบตำรวจเอกวงตะวันถามเสียงสถาน ไม่ได้หรอก งั้นมันจะมาในรูปแบบของอะไรล่ะ ผู้หมู่สามบ้างถามด้วยสีหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงใจระทึก เราไม่อาจบอกได้ขอให้ระวังตัวก็แล้วกันปืนอย่าห่างกายไฟหน้าถ้ำอย่าให้ดับจริงอยู่สัตว์ใหญ่บางชนิดขึ้นมาบนนี้ไม่ได้แต่บางชนิดอาจขึ้นมาได้ขอทุกคนอย่าประมาทส่วนข้านั้นจะคอยช่วยอยู่แล้ว ต่างหันมามองหน้ากันไปมาลกแลกทัศนัยถามอีก กลางคืนท่านสักการัตไม่ฝึกวิชาอาคมให้กับคมคายใช่ไหมครับ ใช่เราจะให้คมคายพักผ่อนเต็มที่พอรุ่งสางก็เริ่มฝึกทันที ขอผมคุยกับคมคายหน่อยจะได้ไหมครับ ร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์ถามขึ้นทันที ไม่ได้ภายใน3 วันนี้ข้าขอร้องผู้กองหรือใครก็ตามแม้แต่พรานก็เถอะ เพราะคมคายไม่ได้ปรับพื้นฐานเรื่องสมาธิมา กลัวจะไม่แน่วแน่พอพ้น3 วันไปแล้วไม่เป็นไร คมคายจะออกจากคูหามาพบเอง ครับ พรานขมและภูสิทธิ์พยักหน้ารับพร้อมกันจากนั้นต่างก็แยกย้ายกันนอนในถ้ำ ร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์สั่งการตามหลักของยุทธการทุกคนยึดซอกหินบริเวณปากถ้ำไว้นะมันจะเป็นปราการป้องกันอย่างดีไม่ให้ศัตรูหรืออะไรลุกล้ำเข้าไปทำร้ายได้ง่ายๆอย่านอนในที่ที่เสียเปรียบด้านยุทธภูมิที่สำคัญที่สุดจะต้องมีทางหนีทีไล่นะ ครับผู้กอง พวกเขาต่างรับเป็นเสียงเดียวกันหมดจากนั้นก็แยกย้ายกันหาที่นอน ภูสิทธิ์เองซุกตัวอยู่ตรงซอกหินด้านซ้ายของปากถ้ำโดยมีพรานขมนอนอยู่ไม่ห่างเหตุที่ทั้งสองนอนไม่ห่างกันเพราะมีอะไรจะได้ปรึกษากัน วงตะวันนั้นเข้าไปนอนบนสันหินกลางถ้ำเช่นเดียวกับสักรัตซึ่งกระโดดขึ้นไปนอนบนสันหินงอกซึ่งด้านบนราบเรียบอย่างผิดธรรมชาติที่สุดดูไม่ผิดเสาหินขนาดมหึมาขนาด 3-4 คนโอบ ปากถ้ำด้านขวามือซึ่งมีหลืบหินและร่องหินลึกทัศนัยและนาตาลีพากันหายเข้าไปและเงียบเสียงไปในที่สุด คมคายนั้นไม่ยอมออกมาพบใครคงพักผ่อนเก็บตัวเงียบอยู่ในคูหาลี้ลับชั้นในไม่มีใครรู้ได้ว่าอยู่คูหาไหนเว้นก็แต่สักรัตเพียงคนเดียวเท่านั้นจากนั้นคนทั้งหมดหลับไปรวดเร็วแม้แต่สักรัตพออ่อนเปลี้ยเพลียแรงกันมาทั้งวันจึงไม่มีใครทางตาอยู่ได้ ทว่าทัศนัยกับนาตาลีนี่สิทั้งคู่ถอดเสื้อแสงออกจนหมดเห็นเรือนร่างของแม่มสาวสวยขาวโพลนในความสลัวทัศนัยใช้เสื้อผ้าทั้งหมดรองหลังให้กับนาตาลี และนั่นพลตำรวจหนุ่มเค้นคลึงความอวบอึมของอเมริกาสาวอย่างเมามันนาตาลีเองก็พยายามกัดริมฝีปากตนเองไม่ให้มีเสียงเล็ดรอดออกไป ทว่าพอทัศนัยเข้าด้ายเข้าเข็มเท่านั้น อุ๊ย เธอกลับเผลอหลุดปากปล่อยตัวปล่อยใจไปกับธรรมชาติที่สุขสันต์ ฝ่ายชายนั้นเป็นกระทิงเปลี่ยวออกแรงขวิดชนิดไม่บรรยะบรรยังเรี่ยวแรงมีเท่าไหร่โถมขวิดไม่เลี้ยงแต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาจนในที่สุดทั้งคู่ก็กอดกันกลมดิกเพราะบรรลุถึงสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเมื่อพักเอาเรี่ยวเอาแรงกันดิบดีทัศนัยทำท่าจะขวิดเป็นครั้งที่สองแต่แหม่มนาตาลีนั้นก็ปฏิเสธ พอเถอะที่รัก ทำไมหรอ เขาถามด้วยความสงสัยนาตาลีกระซิบที่รูหู ฉันอายเพราะเวลาไคลแม็กซ์ฉันลืมตัวปล่อยเสียงออกมาอย่าลืมสิเรานอนรวมกันอยู่หลายคนไม่ได้นอนอยู่ในห้องมิดชิดสักหน่อยงั้นผมค่อยๆไม่เต็มสูบก็ได้ พรุ่งนี้เราไปที่ลับตาคนดีกว่านา รอไม่ไหวแน่จากนั้นชายหนุ่มก็โอ้โลมปฏิโลมสุดท้ายก็ขวิดกันแบบนุ่มนวลไม่ผาดโผนแม่มสาวเองก็ไม่เผลอหลุดปากใดๆออกมาเพราะทุกอย่างเป็นไปแบบธรรมชาติที่สุดเงียบเชียบที่สุด และแล้วมฤตยูกลุ่มหนึ่งก็คืบคลานเข้าหาคณะนี้จนได้ซึ่งก็เป็นไปตามที่สักรัตคาดการณ์ผู้สิทธิ์สะดุ้งตื่นเมื่อพรานขมสะกิดไหลพร้อมขยับเข้ามากระซิบบอก ข้าได้ยินเสียงพึมพำงึมงำ เสียงทัศนัยกับแหม่มมังพราน ไม่ใช่มันเป็นเสียงจากข้างนอกข้าเห็นดวงตาพวกมันมากมายด้วยปกติตาสัตว์ป่าถ้าไม่ฉายไฟต้องมันจะไม่สะท้อนแสงแต่นี่มันมีแสงในตัวข้าว่าเป็นตาผีป่าแน่นอนพรานขมกระซิบบอกคำว่าผีป่าไม่อาจทำให้ผู้กองตชดชะล่าใจต่อไปได้รีบคว้า M16 ซึ่งเป็นปืนของสิบตำรวจโทประชาเวลานี้เขานำมาเป็นปืนประจำกายเสร็จแล้วพอรู้ว่าลำพังปืนพกเล็กไปเสร็จแล้วสำหรับป่าแห่งนี้จะใช้ก็แค่พึ่งพายามประชิดตัวเท่านั้นจากนั้นทั้งภูสิทธิ์และพรานขมขยับออกจากซอกหินข้างๆปากถ้ำคลานมาให้ดูเต็มตาว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่และแล้วพรานป่าและผบ.ร้อยตชด.ก็ต้องเพ่งสายตาฝ่าความมืดมองสิ่งนั้นณเบื้องนอกมีสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งพวกมันกำลังเคลื่อนไหวไปมาอยู่ตามต้นไม้และกิ่งไม้แต่ก็เป็นไปอย่างเงียบเชียบไม่มีอะไรเอะอะโครมครามใดๆทั้งสิ้นแสงไฟจากดวงตานั้นลิงข้างบางชะนีมันไม่ใช่แน่พอลิงข้างไม่มายุ่มย่ามใกล้กับคนและไม่มีแสงสีแดงก่ำออกจากดวงตาด้วย ตัวอะไรมันมาดีหรือมาร้ายนะหรือแค่ผ่านมาแต่แถวนี้แล้วก็ผ่านไปใช่ไหม คำถามสามข้อนี้ผู้กองภูสิทธิ์ถามพรานขมพรานแห่งสามศพนั้นท่องป่ามานานอาจผ่านพบมาก่อนก็ได้ทว่าพรานขมกลับส่ายหน้าและตอบว่า ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกได้ว่าไม่ใช่ตาสัตว์ป่าแน่ ขณะนั้นหมู่วงตะวันตื่นขึ้นมาและคลานมาสมทบคำถามสามข้อนี้หลุดออกจากปากวงตะวันจนได้ไม่มีใครตอบได้แม้คนเดียว เบื้องนอกนั้นพวกมันคล้ายรอเวลาถูกสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ก็กำลังชุมนุมอะไรกันสักอย่างอยู่เพื่อกระทำการที่เป็นไปในทางร้ายต่อผู้ที่อยู่ในถ้ำ แล้วก็มีเสียงพึมพำงึมงำดังขึ้นไม่ผิดเสียงพูดผีนางไพรเริ่มดังขึ้นแต่ก็จับกระแสเสียงไม่ได้ฝ่ายคนในถ้ำที่ตื่นแล้วก็เริ่มตื่นตัวรอเวลาว่ามันจะยังไงและอยากเห็นตัวตนว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่ ฉับพลันนั้นมฤตยูกลางคืนตัวแรกก็ละลิ้วเข้ามาในถ้ำมาในลักษณะพุ่งหลาเข้ามาแบบหน่วยกล้าตายโดยข้ามศีรษะของร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์พรานขมและสิบตำรวจเอกวงตะวันไปชนิดที่ลมอุ่นๆปะทะเส้นผมเลยทีเดียว เสียงตกพื้นถ้ำดังหนักๆไม่ผิดโยนหมูหมาตัวหนึ่งลงพื้นทันใดนั้นแสงไฟจากเทียนขี้ผึ้งซึ่งจุดโดยสักการะก็สว่างขึ้นทันท่วงทีทำให้ทุกคนในที่นั้นเห็นชัดถนัดตาแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่จึงหลุดปากถามเป็นเสียงเดียวกันออกมา ฮะ
ตัวอะไรน่ะ
ตัวอะไรน่ะ รูปร่างไม่ผิดลิงชิมแปนซีแต่หน้าตาน่ากลัวกว่ามากฟันแหลมคมตาลึกโบมีแสงสีแดงประหลาดออกมาจากดวงตาลึกโบนั้นด้วยมือเท้าคล้ายคนหูกลางคล้ายเวตาลจมูกลึกโบ น่าเกลียดน่ากลัว และจู่ๆมันก็ตะโกนกรีดร้องขึ้นนั่นทำให้พรานขมรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นตัวอะไรจึงโพล่งเสียงดัง ผีโขมดดง ฮะผีโขมดดง สิบตำรวจเอกวงตะวันสวนขึ้นผีโขมดดงตัวนั้นพอตั้งตัวได้มันไม่ปล่อยจังหวะเวลาให้เสียไปโดยเด็ดขาดทะยานเข้าใส่วงตะวัน มันร้องสยดสยองเมื่อเจอไม้เท้าของสักการะสกัดไว้กลางอากาศร่วงลงตรงหน้าวงตะวันชักเงกๆตรงนั้นมันรุกเข้ามาที่ปากถ้ำแล้วจัดการมันเร็วสักการะหรือชายหลังค่อมสั่งการกล้าวตัวเขาเองแล้วลิ้วขึ้นไปสังเกตการอยู่ที่เดิมพร้อมที่จะสกัดผีโขมดหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเหล่านั้นผีโขมดดงทุกตัวถูกสักการะทุบเวลานี้กลับลุกขึ้นได้กระโจนเข้าใส่สักการะอีกครั้งคล้ายมันข้างแค้นยิ่ง คราวนี้ถูกตีด้วยไม้เท้าหงิกงอประหลาดกระเด็นหวือออกนอกถ้ำข้ามศีรษะคนทั้งสามเพียงฉิวเฉียด วินาทีนั้นมีเงาวูบวาบหลายเงาที่ปากโพรง ลูกซองของพรานขมระเบิดกึกก้องขึ้นเป็นปฐมฤกษ์เมื่อผีโขมดดงสามตัวรุกล้ำเข้ามาที่ปากถ้ำปรากฏว่าทั้งสามตัวกระเด็นผางหายไปกับความมืดพอแรงปะทะของลูกซองพรานขมเป็นตันๆกรีดร้องเสียงแสบแก้วหู ภูสิทธิ์กด M16 ทีละนัดอย่างบรรจงภาษาปืนเขาเรียกยิงแบบซิงเกิลถ้ายิงรัวเรียกยิงแบบ auto หรือ automatic วงตะวันซัดด้วย M16 ซึ่งเป็นปืนประจำกายของเฉียบส่วนเขานั้นเป็น M79 ไอ้ปืนโตโดยยิงทีละนัดอย่างบรรจงเพื่อหวังผล 100% ไม่เปลืองกระสุนด้วยปรากฏว่าผีโขมดดงชุดแรกที่ดาหน้าเข้ามากระเด็นหวือหายวับออกไปจากปากถ้ำไม่ผิดโดนช้างถีบออกไปและยังโดนไม้เท้าวิเศษของสักการะอีกด้วย จากเสียงระเบิดกึกก้องของกระสุนปืนทัศนัยและนาตาลีสะดุ้งสุดตัวเพ่นออกจากซอกหินลืมเสื้อแสงสนิทเนื่องจากถูกปลุกด้วยเสียงปืนอันดังกึกก้องยังไม่ได้สติสตางอเมริกันสาวกรีดร้อง ว้ายเกิดอะไรขึ้น สิบตำรวจเอกวงตะวันเหลียวมาเห็นชีเปลือยทั้งสองเท่านั้นถึงกับตาเหลือกลานตะโกนไล่เสียงดัง เฮ้ยไอ้นายเสือกเปลือยล่อนจ้อนทำไมวะเดี๋ยวผีโขมดดงก็แหวกท้องกินตับไตเองสองคนหรอกไปใส่เสื้อผ้าเร็ว เท่านั้นเองชีเปลือยทั้งสองก็ได้สติไว้ ชิบหายแล้วเป็นมืดจนลืมไปเลยว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ว่าแล้วหนุ่มสาวทั้งสองจึงเพ่นกลับที่เดิมโดยอาศัยแสงไฟจากเทียนขี้ผึ้งของสักการะมีเสียงของสิบตำรวจเอกวงตะวันโหวกเวกตามหลัง ชุดเปลกของพวกเองน่ะไม่เย็นวาบที่ก้นบ้างหรือไงวะ พรานขมซัดผีโขมดดงตัวหนึ่งซึ่งตะกายเข้ามาตรงปากถ้ำด้านซ้ายผีป่าตัวนั้นกระเด็นผางหายไปในความมืดเบื้องนอกคราวนี้กลับดานหน้าเข้ามานับสิบทีเดียวคงหวังเผด็จศึกโดยเร็ว ขโมดดงร้องลั่นกระเด็นผางไปหลายตัวพอระยะใกล้มากปืนสั้นปืนยาวยิงไม่พลาดแน่นอน ผมเล่นด้วยคนทัศนัยนั่นเองตะโกนลั่นทางเบื้องหลังพอนึกว่าเป็นการปะทะข้าศึกทั่วๆไปซึ่งตชด.หนุ่มอย่างเขาอยากปะทะมานานแล้วผู้หมู่วงตะวันเหลียวควับไปมอง ค่อยยังชั่วหน่อยแต่เมื่อกี้หุ่นคุณนาตาลีสวยชะมัดยากเลยว่ะ ประโยคท้ายผู้หมู่จอมทะลึ่งว่าไม่เต็มเสียงนักพอนาตาลีหันมาจ้องหน้าเขาด้วยความสงสัย ทัศนัยเองที่ระเบิดกระสุน M16 ลั่นถ้ำเมื่อเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสามสี่เงารุกล้ำเข้ามาปรากฏว่าผีขโมดดงเหล่านั้นกระเด็นผางหายวับออกไปพอระยะไม่กี่เมตรหลับหูหลับตายิงก็ยังถูก ทว่านาตาลีไม่สนุกด้วยเพราะสายตาของแม่มสาวเห็นศัตรูชัดเจนเนื่องจากไม่ได้หลิวตายิงปืนแต่อย่างใด หล่อนถามเสียงดังแข่งกับปืน ภูสิทธิ์นั่นตัวอะไรน่ะผบ.ร้อยหันมาบอกเสียงดัง ผีขโมดดงนาตาลีขยับ มันคืออะไรฉันไม่เคยรู้จักมันก่อนเลยคุณช่วยบอกให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยสิฉันเห็นแวบๆถามพรานขมดีกว่าผมเองก็เพิ่งเคยเห็น แม่มสาวขยับไปทางพรานขมทันทีหล่อนเข้าไปตบไหล่ถามเสียงดัง ผีขโมดดงคืออะไรพรานขมหันมาทันทีมันคือครึ่งคนครึ่งสัตว์อยู่ในป่าลึกมันสะกดคนด้วยดวงตาจากนั้นมันก็จะกินตับไตไส้พุงมันมีมนตราร้ายกาจด้วยแม่มอย่ามองที่ตามันเป็นอันขาดนะ พระเจ้า จากนั้นนาตาลีก็ขยับไปอยู่ทางทัศนัยคู่ขาและสะกิดบอกเสียงรัวเร็ว คุณกำลังยิงผีขโมดดงนะมันเป็นผีดิบครึ่งผีครึ่งคนมีมนต์สะกดที่ดวงตาแดงก่ำด้วยพรานขมบอกว่าอย่ามองที่ตามันเป็นอันขาด ฮะผีขโมดดงเท่านั้นเองพลตำรวจหนุ่มลดอาการคึกคักลงไปทันทีเนื่องจากซาบซึ้งถึงสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ดีเพราะสู้สิ่งเหล่านั้นไม่มีวันเอาชนะได้ถ้าไม่ใช้วิชาอาคมเข้าช่วยและพอจะได้ยินเรื่องราวของผีขโมดอยู่บ้าง เสียงปืนดังแสบแก้วหูผีขโมดดงเหล่านั้นมีอันกระเด็นผ่าไปทุกครั้งทว่ามันก็ยังหนุนเนืองเข้ามาอีกไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมันได้ ในที่สุดฝ่ายมนุษย์จำต้องหยุดยิงเพราะกระสุนร่อยหรอลงไปมากประกอบกับลำกล้องปืนชักร้อนใช้พานท้ายปืนซัดมัน ร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์สั่งการเสียงก้องตำรวจ3พรานป่า1และแม่มสาว1ทะยานออกจากที่ซ่อนควงด้ามปืนเข้ากระหน่ำสัตว์ประหลาดพลวัน เสียงร้องประหลาดนั้นดังแสบแก้วหูเสียดแทงความรู้สึกด้วยคงคล้ายเอ๋งแบบหมาไม่ก็โอ๊กแบบวัวควายเวลาโดนทุบฝ่ายมนุษย์ตัดสินใจผิดหรือถูกไม่อาจทราบได้ที่เข้ามาประชิดแบบนี้เพราะแรงทุบนั้นไม่สามารถทำให้มันกระเด็นไปไกลเท่าลูกปืนเมื่อช่วยกันทุบไปเพียงนาทีเศษผีขโมดดงจำนวนมากตาแดงฉานก็ออเต็มปากถ้ำไปเสียแล้วบางตัวทำท่าจะงับแข้งงับขาเอาด้วย เข้ามาสิวะยกมาแม่งทั้งโคตรเหง้าสักราชเลยกูจะซัดแม่งให้ดูนี่แน่ พลตำรวจทัศนัยตะโกนก้องพร้อมทั้งกระโจนเข้าหวดซ้ายปลายขวาเอากับผีขโมดดงที่แหลมหน้าเข้ามา กลายเป็นเรื่องที่สนุกมือไปเสียแล้วสำหรับพลตำรวจหนุ่มซึ่งมีอเมริกันสาวคอยช่วยโดยใช้ไม้ท่อนที่คว้าได้ช่วยทุบอีกแรงหนึ่งภูสิทธิ์พรานขมและวงตะวันต่างก็ทุบผีโขมดดงชุลมุนเช่นกันจนสามารถตีให้มฤตยูหน้าผีถอยร่นไปได้และทั้งหมดออกมานอกถ้ำพรานขมรีบเติมฟืนลงไปขนาดหนักและรวดเร็วพร้อมทั้งเป่าให้ไฟลุกโชนขึ้นมา เมื่อแสงไฟจากที่พรานขมเติมเชื้อไฟจนสว่างไสว ทำให้มองเห็นสัตว์ครึ่งคนครึ่งผีนั้นได้อย่างถนัดชัดเจนขึ้นกว่าตอนแรกๆรูปร่างไม่ผิดเด็กที่เป็นโรคแบบสังทองนักร้องผู้วายชนแต่เตี้ยกว่านั้นรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวกว่ามากฟันแหลมคมเต็มปากมันเป็นครึ่งสัตว์ครึ่งผีนรกมีขนเต็มตัวคล้ายลิงวอกดวงตาแดงฉานมีผิดอีเห็นยามต้องไฟฉาย เอาเข้าจริงๆทั้งหมดช่วยกันตีเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีซ้ำร้ายไปกว่านั้นมองไม่เห็นร่องรอยตัวที่ถูกยิงกับถูกตีหัวกระเด็นด้วยแต่มันรุกคาดเข้ามาเนืองแน่นทุกทีจนเต็มปากโพรงของฝ่ายมนุษย์ไปหมด ทุบมันเร็วมันมากันอื้อไปหมดพรานขมสั่งการเสียงดังลั่น เสียงทุบขมดดงดังระงมระคนเสียงกรีดร้องแหลมเล็กแสบแก้วหูทว่าคนทุบทั้งหมดชักล้าเนื่องจากทุบเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหมดสักทีราวกับมันเวียนเทียนกันมาให้ทุบอย่างนั้นแหละขืนเป็นเช่นนี้ฝ่ายมนุษย์จะต้องพบกับหายนะแน่ๆในที่สุดทัศนัยทรุดลงก้นจ้ำเบ้ากองไกลๆหลุดปากออกมาเสียงดัง โอ๊ยผู้กองผมหมดแรงแล้ว เฮ้ยเอ็งจะนั่งไม่ได้นะไอ้นายลุกขึ้นเร็วไม่เห็นหรอว่าโคตรเองเขี้ยวแหลมรอฟัดคอหอยเองอยู่นะวงตะวันหันมาตะคอกใส่รุ่นน้อง ผมยกแขนไม่ขึ้นแล้วพี่วงยกไม่ขึ้นก็ต้องยกไม่งั้นเองตายเวลานี้ตนเป็นที่พึ่งของตนเองเสือกหักโหมตีกบฝรั่งนี่หว่าถึงได้หมดแรงเร็วประโยคท้ายเขาตำหนิรุ่นน้อง โถพี่ข้าวสารล่านอกไก่กี่ครั้งวะ วงตะวันถามดื้อๆทั้งที่หน้าสิวหน้าขวาน บุวงผู้กองภูสิทธิ์หันมาตะคอกใส่หน้าผู้หมู่จอมทะลึ่ง หัดเป็นผู้ใหญ่เสียบ้างรู้จักเวลาด้วย <laughs> ผู้กองผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ว่าแล้ววงตะวันก็เพ่นไปตีกอล์ฟเอากับผีโขมดดงเสียภูสิทธิ์รีบเข้ามากระชากแขนลูกน้อง เร็วทัศนัยเข้าไปในถ้ำนายจะนั่งตรงนั้นไม่ได้นะนาตาลีช่วยด้วย ค่ะค่ะ ทั้งคู่พาพลทัศนัยซึ่งหมดเรี่ยวหมดแรงเข้ามาในถ้ำเพราะคนหนุ่มมักทำอะไรขาดสติเนื่องจากเห็นเป็นของสนุกโหมตีชนิดไม่มียั้งไม่มีออมแรงจนหมดแรงหมดสภาพไม่ผิดนกปีกหักต้องหิ้วปีกกันจ้าละวัน กองมาเสริมทางนี้เร็วผมกับพานขมจะไม่ไหวแล้ว วงตะวันตะโกนลั่นมาจากทางซ้ายของปากโพรงหินที่พักสถานการณ์คับขันยิ่งต่อให้มีตชดอีก10 นายเข้ามาเสริมกำลังก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะพวกขโมดดงได้ วินาทีนั้นสักกรัตอดีตราชบุตรแห่งเขมรัฐและลิวออกไปสกัดขโมดดงเหล่านั้นหลังจากที่ศึกษาหาช่องทางต้านอยู่นานแล้ว เจ้าคมสักกรัตหวดด้วยไม้เท้าหงิกงอเป็นพลวันซึ่งมีนับสิบนับร้อยตัวเลยทีเดียวปรากฏว่าผีขโมดดงแต่ละตัวปลิวกระเด็นไปไกลจนมองไม่เห็นเสียงกรีดร้องแหลมเล็กแสบแก้วหูมันดังก้องหุบดอยแห่งนั้น ทว่ามันยังหนุนเนืองเข้ามาอีกไม่รู้จักหมดจักสิ้นราวกับป่าทั้งป่าเป็นที่อยู่ของมัน